เอาพี่ชายผมดีกว่าไหมเพราะว่าหลายคนลุ้นอยู่ว่าเขาอะไรยังไงกับเพื่อนเขาเนี่ย
ผลักไม่ผลักเหรอ
พี่โอ๊ตพี่ซานิเนี่ย
ยังไง
พี่โอ๊ตพี่นี้นะครับเขาเป็นเพื่อนกันสนิทกันมากเลยทำรายการด้วยกันหลายคนก็จิ้นกันว่าเอ๊ะจะมีโอกาสผีผลักคบกันไหมพี่ตุ๊กกี้
งานนี้บอกเลยว่าใช่เหรอเขารักกันเขาคบกันมา10 กว่าปีแล้วนะ
ครับ
งานนี้บอกเลยไม่แน่น้ำเซาะหินหินยังอ่อนไหว <laughs> แล้วหัวใจใกล้กันร่วมงานกันแล้วรู้ใจกันมากถึงขั้นแบบว่ากอดได้หอมได้อะ
หยอกกันได้
อะไรยังไงถามเลยนะโอ๊ตคะคุณพร้อมจะผีผลักไหมถามเลยเชิญครับ
เชิญครับพี่โอ๊ตครับ
ผีเคยผลักแล้ว แต่ผลักออกจากกัน คือผีบ้านผีเรือนเขาก็ยังบอกเลยว่า อย่าให้มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่ปัญหาของผมสองคน แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันคือปัญหาของสังคม จริงๆผมเป็นเพื่อนที่รักกันมาก แล้วก็ จะให้พัฒนาไปเป็นแบบนั้นมันคงอาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าแต่ว่าเป็นเพื่อนที่รักกันแล้วก็จริงๆผมสนิทกันเป็น10 ปีแล้ว มันก็เลยเล่นถึงเนื้อถึงตัวเล่นกันแบบสนุกโดยที่ไม่ต้องเกรงใจกันเต็มที่อะไรเงี้ยจริงๆเป็นเพื่อนที่รักกันมาก เราอยากจะคีปความสัมพันธ์แบบนี้ไว้มากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าถ้าวันหนึ่งมันจะพลัดจับผลูอะไร
ทำไมโอ๊ตหน้าขาวน่ารักจังเลยหน้าเนียนมากเลยเนียนกว่าพี่100 เท่าเลย
คนทำงานเยอะก็จะหน้าผ่องใสแบบนี้ครับเนี่ยเหมือนพี่กี้เลย
ถูก ไม่ใช่หรอก no อย่ามาพูดคำนี้คือจะบอกว่าไม่มีทางผีผลักเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆเขาสนิทกันในที่ฝั่งผู้ชายพูด
ครับ ใช่ครับ
แต่เราดีใจมากๆต่อกันเลยกับฝั่งซานิ
คือเหยี่ยวข่าวของเราข้ามฟากไปหาพี่นี้เลยอยากจะหาคำตอบว่าเอ๊ะอะไรยังไงมันมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า
ใช่แล้วบางทีซานิเขาหลุดมาคำหนึ่งทุกคนต้องรอฟังสัมภาษณ์เขาเขาบอกว่าเจอหน้าเขาอย่าถามถึงโอ๊ตเพราะอะไรไปฟังซานิเชิญครับ
เชิญครับพี่นี้ครับ
อย่าพยายาม คือเราพยายามกันมาหลายที แล้วพี่รู้โอ๊ตก็อยากได้นะ แต่ว่าในใจพี่คิดว่าโอ๊ตอยากดีกว่าโอ๊ตมันไม่ได้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ยากเพราะว่าคบกันมา10 กว่าปี ถ้าแบบจะคลิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้มันก็คงคลิกกันนานแล้ว เราอยู่ในโซนเพื่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ารักแล้วมัน happy แล้วให้บอกนิดนึงนะคะ แฟนคลับไม่ว่าจะไปเจอซันนี่ที่ไหน ไม่ต้องถามถึงมันนะคะ ไม่ได้เป็นผัวนะคะไม่ถามพี่โอ๊ตไม่มาเหรอคะพี่นี้พี่โอ๊ตไม่มาส่วนฝั่งมันเหมือนกัน พี่นี้ไม่มาเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปถามถึงโอ๊ตปราโมทย์นะมันเขาไม่ได้เป็นผัวชัดเจนเนาะน่ารักมากกุ๊กกิ๊กเลยแต่ว่าจริงๆแล้วความสนิทสนมของคนในวงการบันเทิงเนี่ยถ้าเป็นจิ้นไม่จำเป็นต้องจิ้นดีกว่าถ้าสนิทกันมากๆแบบทำงานร่วมกันและสบายใจก็เป็นผลดีนะพี่
ครับ <laughs> ใช่เหมือนคนเขาอินแล้วก็จิ้นกันน่ารักอ่ยู่ด้วยกัน
ใช จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นซานิเอยโอ๊ตปราโมทย์หรือว่าพีทพลก่อนหน้านั้น 17-18 ปีพี่ไปเที่ยวที่ฝั่งอาเซีย3คนที่ร้องเพลงดีมากๆจนพี่ต้องท่องตารางว่าวันไหนซานิขึ้นวันไหนโอ๊ตขึ้นวันไหนพีทพลขึ้นเก่งทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นความประสบความสำเร็จแต่ตอนนี้ยอมรับว่าเหมาะสมและคู่ควร
ใช่แสดงความยินดีกับพี่ๆเนาะ
ใช่แล้วครับ